ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับกับนายเก้าในวันนี้นะครับก็มาส่องผู้ติดตามกันนะครับของช่องนายเก้าว่าผู้ติดตามของเราเนี่ยนะตอนนี้ต้องบอกว่านะครับมีคนติดตามทั้งหมดประมาณ สามพันหกร้อย กว่าคนแล้วนั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องนายเก้าด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่ติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนายเก้ากันด้วยนะครับ อ่ะมาส่องผู้ติดตามกันหน่อยนะครับผู้ติดตามช่องเรานี่นะครับมาดูกันเลยนะครับ อันแรกนะครับนี่คนนี้นะชื่อช่องอะไรเนี่ย Mac Thai เอ็กซ์ ดี กดไปที่วิดีโอนะครับ จากนั้นครับมาดูนี่มีอะไรบ้างนะช่องนี้นะครับ Mac Thai เอ็กซ์ ดี นะครับ ช่องนี้เขามีเกี่ยวกับอะไรนะเล่นเกมเนาะนะครับมีเล่น Roblox ด้วยนะ Roblox เล่นไปเรื่อยอ่าไปดูกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่ากดติดตามให้ด้วยนะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ก็คือจะชกจะต่อยกันนั่นเองนะครับเออ นะครับนี่เป็นเกม Roblox นะครับเป็นเกมอะไรต่างๆเนาะก็ใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับกับช่องนี้นะครับ Mac Thai เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อนะช่องต่อไปมีใครอีกนะครับช่องนี้ชื่ออะไรชาดานะครับปีชาดานะครับอ่ะเข้าไปดูหน่อยนะครับ อ่าช่องนี้นี่ครับเป็นช่องน้องชดานะครับเป็นช่องของน้องชดานะครับมีอะไรบ้างมีน้องชดารีวิวหนังสือด้วยนะครับมีน้องชดากับผลไม้ภาษาจีนเออนะครับไหนเข้าไปดูหน่อยสิ อ่านะครับนี่น้องชดาสอนภาษาจีนนั่นเองนะครับก็ใครอยากไปเรียนภาษาจีนนะกับน้องชดานะครับก็เข้าไปเรียนกันได้นะครับกับช่องนี้ก็คือช่องชดาปีชดานั่นเองนะครับก็ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะไปกันต่อดีกว่านะครับอ่ามาดูช่องนี้กันหน่อยช่องนี้อะไรนะครับน้ำหวานแฟมิลี่เออนะครับเข้าไปดูกันหน่อยนะครับน้ำหวานแฟมิลี่นะครับกดไปที่วิดีโอมีอะไรบ้างเนี่ย ก็น่าจะเป็นวิดีโออะไรธรรมดาต่างๆเนาะ อืมนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับช่องนี้นะครับช่องช่องน้ำหวานแฟมิลี่นั่นเองนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะอ่ามาดูอันนี้ครับช่องนี้คือช่องอะไร Moon the Cat นะครับไปดูหน่อยนะครับ Moon ก็คือดวงจันทร์พระจันทร์นะครับ The Cat ก็คือแมวอ่ามาดูอันนี้ครับเขาบอกว่าคลิปนี้ชื่อว่าก่อนจะกลับจากทัศนศึกษาเออ นะครับ อืม
โตโฆษณา
อืม เนี่ย นี่อันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เด็กๆเนาะนะครับ กลับจากทัศนศึกษานะครับซึ่งคลิปนี้โหลงมานานแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับกลับจากทัศนศึกษานะครับโอ้ก็จะเต้นกันอย่างมันเมามันเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นใครอยากจะดูนะครับไปติดตามกันได้นะช่อง Moon the Cat นั่นเองนะครับอ่ะเราไปกันต่อดีกว่ามีช่องอะไรอีกนะครับช่องนี้นะครับช่อง Premier Channel นั่นเองนะครับอ่ากดเข้าไปวิดีโอกันหน่อยนะครับมีอะไรบ้างนะครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับเออจะเป็นคลิปอะไรเล่นๆ เออนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเปิดมากไม่ได้เพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นะครับโอเคเพราะฉะนั้นใครอยากสนใจใครอยากจะไปดูนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับกับช่องนี้นะ Premier Channel นั่นเองนะครับ เอาไปกันต่อมีอะไรอีกนะครับ อ่ามาดูช่องนี้กันหน่อยครับช่องนี้โอ้โหผู้ติดตามเยอะอยู่นะนะครับผู้ติดตามตั้งสามร้อยหนึ่งคนนะครับ อะไรเนี่ยชื่อช่องว่าสาลาบายสาลาบายคุกเหรอนะครับ สาลาบายคุกนั่นเองนะครับไปดูวิดีโอกันหน่อยนะครับอันนี้น่าเป็นน่าจะเป็นชาวกัมพูชาด้วยนะครับเออนะครับเป็นน่าจะเป็นคลิปทำอาหารอะไรต่างๆนะครับโอ้โหคนดูเยอะมากเลยนะนะครับนี่นะครับผัด อ่าผักบุ้งนะครับเออนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับบางคนบอกว่าเออเราเป็นคนไทยเนี่ยแล้วเราสามารถไปดูช่องเขาได้ไหมนะครับดูได้นะครับก็คือเข้าไปกดตรงคำบรรยายเนี่ยนะครับเราก็สามารถกดเปลี่ยนภาษาต่างๆได้เนาะนะครับเนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะครับเราก็จะสามารถดูช่องอื่นๆหรือช่องต่างประเทศได้นั่นเองนะครับก็ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่องสะระบายคุกนั่นเองนะครับไปต่อนะมีช่องนี้นะครับ คนติดตามนะครับกับช่องชัยวัฒน์นะครับชัยวัฒน์ แพรดำนะใช่ไหม นะครับอ่าช่องนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องพระนะพาไปวัดต่างๆนะครับนี่ เออนะครับเข้าไปดูกันได้ นะครับ กับช่องนี้นั่นเองนะครับช่องชัยวัฒน์นะครับเออเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับไปต่อนะครับอันนี้นะคือช่อง Money Idea นะครับช่อง Money Idea นะครับก็น่าจะเป็นคลิปอะไรต่างๆที่ให้ความรู้ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นห้าวิธีแก้เครดิตบูโร นะครับดอกเบี้ยบ้านถูกที่สุดเอออะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยอัปเดตราคาทองน้ำมันหุ้นนะครับใครสนใจ มีความรู้เอาความรู้ต่างๆไปนะครับเพื่อให้เป็นความรู้กับตัวเราเองนะครับก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับกับช่อง Money Idea นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับช่องต่อมานะครับมาดูช่องนี้นะครับช่องนี้คือช่อง Baby Channel นั่นเองนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับเด็กๆเนาะนะ Baby เป็นเด็กๆนะครับก็จะเป็นคลิปอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนุบาลเนาะจะเป็นคลิปอนุบาลออนไลน์นะคลิปนี้เป็นของอ่าน่าจะโรงเรียนบุญสมอนุบาลนะครับก็ฝากดูด้วยอ่ะมาดูตัวอย่างคลิปกันหน่อยนะอย่างเช่นคลิปนี้ อ่านะครับอันนี้เป็นคลิปเนาะสนุกกับการเดินทางนั่นเองนะครับก็เข้าไปดูกันได้เนาะนะครับเป็นความรู้ต่างๆนะครับก็ใครชอบก็ฝากไป ติดตามกันได้นะครับกับช่องนี้นะครับ Baby Channel นั่นเองนะครับก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอต่างๆกันได้นะครับยังไม่หมดนะครับมีหลากหลายคลิปมากเลยเนาะนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับช่องนี้นะหลายคนก็เห็นกันอยู่แล้วใช่ไหม นะครับกับช่องนี้นะครับก็คือช่องครูจอมอะไรนี่นั่นเองนะครับก็ฝากไปติดตามคุณครูจอมด้วยนะครับในช่องนี้ก็จะเป็นคลิปภาษาอังกฤษเหมือนกันเนาะนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้นะครับเอ่ออย่างเช่นนะครับมี this that นะครับคำศัพท์ที่ใช้ในการบอกตำแหน่งใกล้ไกลนะครับก็สามารถไปเรียนได้นะครับหรือพวก singular นะครับแล้วก็ plural noun นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนได้ หรือจะเป็นเพลงเนาะนะครับอย่าง ห้า Finger Family Song นั่นเองนะครับเรื่องครอบครัวของฉันนะครับเออเนี่ยก็จะเป็นคลิปคลิป
สะกดตาม
อ่า เต้นๆนะครับเต้นๆแบบนี้
คำว่าพ่อนะคะ
เออนะครับ
สาวเราจะใช้คำว่า
นี่นะครับเป็นคลิปเต้นแบบนี้ นะครับ
Daddy
เออนะครับก็สามารถไปเต้นกันได้รวมถึงมีเกมด้วย นะครับเนี่ยนะครับเป็นเกมก็สามารถเข้าไปเล่นเข้าไปดูกันได้นะครับกับช่องนี้นะครับครูจอมแจมอะไรนี่นั่นเองนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแอบส่องเนาะนะครับผู้ติดตามช่องนายเก้านั่นเองนะครับก็หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ส่องช่องไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาดูใต้คอมเมนต์นี้นะครับเราจะเข้าไปส่องกันนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครอยากจะถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะครับอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาถามเลยในใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับหากชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่เรามากันทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย